ตัดเวรตัดกรรมพลิกชีวิตให้กลับเป็นดี ด้วยการกรวดน้ำลงดิน และอธิษฐานจิตตามแบบฉบับอาจารย์ไพศาลที่เห็นผลรวดเร็วและฉับไวมากค่ะ ก่อนกรวดน้ำให้เราตั้งจิตให้มั่น
Wow.
แล้วกล่าวคำอธิษฐานตามนี้ค่ะ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้ทำความสะอาดทั้งกายวาจาใจ ด้วยสิ่งของในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลาย ไปให้ยังพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว และมเหสิกขาเทวบุตรเทวดาผู้รักษาบ้านเมือง เหมืองฝายทุกแห่งทุกที่ อันรักษาสถานที่นี้เป็นประธาน และรักษายังภายบนอากาศ อันหมายถึงมีอากาศเทวดา พระยาอินทร์ พระยาพรหม พระยายมราชทั้งหลาย ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าที่มีมาในอดีต ซึ่งเกิดมาชาตินี้เป็นคนก็ดี เป็นสัตว์ก็ดี เป็นเปรตวิสัยสัมภเวสีที่ไหน หรือโรคาพยาธิที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลก็ดี ขอให้มารับเอาส่วนบุญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วย เมื่อมารับเอาแล้วขอให้อนุโมทนาร่วมกัน และขอให้มีความสุขสบายด้วยกันทุกฝ่าย และด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้ทำในครั้งนี้ ขอให้นายหนังสือทุกพระองค์ จดเอาลายหมายเอาชื่อของข้าพเจ้า ใส่ไว้ในสุวรรณบัตรเงิน สุวรรณบัตรทองคำ อย่าได้ผิดพลาดหรือสูญหาย ฉายะอิวะขอให้บุญกุศลของข้าพเจ้าที่ได้กระทำในครั้งนี้ เป็นดั่งร่มและเงา ติดตามข้าพเจ้าไปทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป คำว่าจนไม่มี คำว่าไม่สำเร็จจงอย่าเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ด้วยคำอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ขอให้พระธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบไว้ด้วยเทอญ หลังจากอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กรวดน้ำลงบนดินค่ะ การกรวดน้ำให้เทน้ำลงดินตรงๆได้เลยนะคะ ห้ามนำนิ้วมือไปรองน้ำเด็ดขาด เพราะเหมือนเป็นการขัดขวางปิดกั้นกระแสบุญ ไม่ให้ไหลไปหาผู้รับอย่างสะดวกค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกคนนำไปใช้ตอนกรวดน้ำดูนะคะ เคปะ